ไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้ ฟังทางนี้ ใครไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้ต้องฟังนะครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องนี้กันไว้เลยนะครับ ตามไปดู จำไว้เลยนะครับ มันเทศนอกเหนือจากการกินให้อร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ และป้องกันการเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับ ในบ้านเราก็มีมันเทศอยู่หลายสีนะครับ แต่ละสีก็มีคุณค่าที่แตกต่างกัน ตามไปดูอย่างที่ 1 มันเทศสีม่วง มีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจได้ มันเทศสีม่วงจะมีเบต้าแคโรทีนค่อนข้างสูง ลดการเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง เพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดี และช่วยในโรคของตาบอดสีในตอนคืนได้ด้วยนะครับ อย่างที่ 2 มันเทศสีเหลือง อันนี้จะคล้ายๆกับมันเทศสีส้ม ที่มีเบต้าแคโรทีนเช่นกัน แต่มีปริมาณที่น้อยกว่า วิธีที่ดีที่สุดที่จะได้รับสารอาหารครบถ้วนจากมันเทศ ก็คือการต้มแบบธรรมชาติ หรือใช้การอบก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าใช้วิธีอื่นก็จะทำให้สรรพคุณของมันเทศลดลงนะครับ นอกจากนั้นที่ทึ่งสุดๆสำหรับใครที่เป็นเบาหวานนะครับ หันมากินมันเทศกันดีกว่า เพราะมันเทศช่วยควบคุมระบบน้ำตาลในกระแสเลือดได้ เป็นอาหารดีๆ ที่หากันง่ายๆนะครับ แต่มันเทศมีสารที่มีออกซาเลตสูง ดังนั้นสำหรับคนที่เป็นโรคนิ่วในไต หรือคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนิ่วในไต ควรกินด้วยความระมัดระวังและปริมาณที่เหมาะสมกันด้วยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบกินมันเทศนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ สุขภาพดี ชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ